อุทกภัยแล้วยังมีเรื่องของกลุ่มนปชที่เป็นประเด็นที่ต้องติดตามโดยเฉพาะในวันนี้กลุ่มนปชได้ยื่นประกันตัวผู้ต้องหา 4 คนที่จังหวัดขอนแก่นแล้วก็ถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวของกลุ่มนปชหลังจากที่ก่อนหน้านี้ไปยื่นที่จังหวัดอุดรธานีเอาไว้นอกจากเรื่องการประกันตัวแล้วค่ะในวันนี้เองทางด้านของผู้บัญชาการสำนักคดีและกฎหมายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ลงพื้นที่ในจังหวัดระยองค่ะซึ่งก่อนหน้านี้กลุ่มนปชจังหวัดระยองเคยร้องเรียนไปยังสตช.ให้เข้าไปตรวจสอบหลุมฝังศพในป่าช้าจำนวน3วัดด้วยกันเพราะว่าพบว่ามีศพมากกว่า160ศพค่ะซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้เคยยื่นมาตั้งแต่เดือนเมษายนปีที่แล้วค่ะแต่ว่าจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่ได้รับเรื่องนะคะโดยที่ล่าสุดสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ลงไปพื้นที่อีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วก็สั่งอายัดศพจำนวน165ศพจาก3วัดในจังหวัดระยองหลังกลุ่มนปชสงสัยว่าเป็นมวลชนที่สูญหายระหว่างการสลายการชุมนุมเมื่อปีที่แล้วค่ะ พลตำรวจโทสันฐานชยนนท์ผู้บัญชาการสำนักกฎหมายและคดีสำนักงานตำรวจแห่งชาติพร้อมคณะเดินทางลงพื้นที่จังหวัดระยองเพื่อตรวจสอบศพที่ฝังอยู่ตามวัดต่างๆในเขตอำเภอแกลงจังหวัดระยองหลังได้รับการร้องเรียนจากนายรพินทร์ ธานนท์สถิตแกนนำแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.จังหวัดระยองว่ามีการนำศพกว่า100ศพมาฝังตามวัดต่างๆในเขตอำเภอแกลงจังหวัดระยองซึ่งอาจเป็นศพของมวลชนที่หายไป จากการสอบถามเจ้าอาวาสวัดทั้ง3แห่งทราบว่าศพจำนวนมากดังกล่าวถูกนำมาฝากฝังไว้ตั้งแต่ต้นเดือนเมษายน 2553 ไม่มีหลักฐานการตายที่ชัดเจนโดยทางมูลนิธิพุทธศาสตร์สงเคราะห์อำเภอแกลงได้นำมาจากจังหวัดชุมพรและมาฝังไว้ซึ่งจะทำการขุดอีกครั้งในปี 2555 โดยศพที่พบอยู่ในบริเวณป่าช้าของวัดคลองตากวาหมู่ 1 ตำบลซากพงอำเภอแกลงจังหวัดระยองมีศพจำนวน 72 ศพวัดสมอโพรงหมู่ 2 ตำบลซากพงอำเภอแกลงจังหวัดระยองจำนวน 32 ศพและวัดห้วยยางหมู่ 3 ตำบลห้วยยางอำเภอแกลงจังหวัดระยองจำนวน 61 ศพเบื้องต้นสตช.ได้สั่งอายัดศพทั้งหมดไว้เพื่อจะขุดขึ้นมาตรวจพิสูจน์ DNA และตรวจพิสูจน์เอกลักษณ์ว่าเป็นใครโดยจะเริ่มลงมือขุดในวันพรุ่งนี้
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุ